เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้เป็นวิชาชีวิตตอนที่ 506 หลวงที่อยู่ที่ แพะเมืองผี จังหวัดแพร่นะซึ่งเป็น ตะกอน หินทรายซึ่งถูก เซาะ ก่อน ลงไปตามธรรมชาตินับ ล้านปี นะ ดินแดนแห่งนี้ก็ ชาวเมืองแพร่ก็บอกว่าเป็นดินแดนแห่งความศักดิ์สิทธิ์ มี เก็บทองคำใส่หาบ นี่เป็นตำนานธรรมนะ คราวนี้ก็ จะ แบกไปก็ไม่ไหว ก็เลย วาง หาบวางไม้คานไว้แล้วก็ออกไป นอกป่าเนี้ยเพื่อที่จะไปบอกชาวบ้านใน ละแวกบ้านของตนให้มา ขนทองกัน แล้วพอชาวบ้าน ได้ทราบข่าวก็เข้ามากับหญิงชราคนนั้น แต่พอมาก็ เจอแต่หาบไม่เจอทองแล้ว นะเห็นรอยเท้าคนเต็มไปหมดเลย ก็เลยคิดว่าโอ้คงเป็นเทวดามา โชว์ทองคำอะไรประมาณนี้ ก็เลย ถือว่าที่นี่ก็เป็นดินแดนลี้ลับแห่งหนึ่งนะวันนี้ หลวงพี่ก็ได้อ่านหนังสือเป็นพระธรรมนิพนธ์นะเล่มนี้คือ หนังสือเรื่องชีวิตนี้สำคัญนักนะซึ่งเป็นพระธรรมนิพนธ์โดย สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร นะหรือสมเด็จพระญาณสังวรอดีต สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่19แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งพระองค์ท่านได้ มีพระธรรมนิพนธ์ไว้ว่าชีวิตเนี่ยมันน้อยนักนะมันหมายถึงว่า ชีวิตนี้ในชาติปัจจุบันเนี่ยมันน้อย มันสั้นนะ ที่ ถ้าหากว่าเทียบกับ ชีวิตในอดีตชาติเนี่ยโอ้ถือว่าน้อยมากแต่ว่ามันมีความสำคัญ นะเพราะว่า ผลแห่งกรรมดีกรรมชั่วที่กระทำเนี่ยมันจะส่งผล นะในชาตินี้นะ ความซับซ้อน ของกรรมต่างๆในอดีตชาติเนี่ย ก็ มา แสดง ในชาตินี้นะ ความได้พบชาติในชาตินี้เนี่ย คนที่เรามาเป็นมนุษย์เนี่ยในอดีตชาติเราอาจจะเป็นเทวดามาหรือเป็น สัตว์เดรัจฉานมานะแล้วก็มาเกิดเป็นมนุษย์นะหรือเทวดาก็มาเกิดเป็นมนุษย์ได้หรือเทวดาไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้สัตว์เดรัจฉานเองก็ตาม ในอดีตชาติอาจจะมาเกิดเป็นมนุษย์ในชาตินี้หรือว่าเป็นเทวดาในชาตินี้ก็ได้นะ เพราะนั้นกรรมนั้นเนี่ยมันจะนำไป สู่การกระทำสู่การเกิดของภพชาติโดยเฉพาะในชาติปัจจุบันเนี่ย นะถ้าหากว่าเรา ก่อนจะสิ้นใจนะใน จิตสุดท้ายหากว่าเรานึกถึงความดีเป็นบุญกุศลเนี่ย ก่อนจิตที่เราจะดับไปเนี่ย เราก็จะไปเกิดในสุคติภูมิแต่ถ้าเรานึกถึงความไม่ดีความห่วงใยอะไรต่างๆมันก็ไปเกิดเป็น ในทุคติภูมิอาจจะ เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นการที่เราได้ เกิดมาเป็นมนุษย์ ในชาตินี้ได้พบพระพุทธศาสนาเนี่ยถือว่าเป็นมงคลอันสูงสุดแล้วนี่คือถ้อยคำที่สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรได้ นิพนธ์ไว้นะ ท่านบอกว่าการฝึกจิตให้คุ้นเคยกับสิ่งดีมีมงคล นะเราควรจะได้ ฝึกไว้ให้คุ้นเคยกับเช่นถ้อยคำว่าพุทโธ นะการท่องพุทโธไว้ในใจเนี่ย เมื่อจิตดับเนี่ยความเป็นพุทโธนะก็จะนำเราไป สู่ภพภูมิที่ดีได้หรือแม้แต่ในภพชาติในปัจจุบันเนี่ยก็แสดงถึงความ ผูกพันในอดีตชาติ นะบางที ลูก พ่อแม่ที่ให้กำเนิดลูก แล้วชาตินี้เนี่ย ลูกก็ดีกับพ่อแม่เหลือเกินเนี่ย ก็เป็นเพราะว่าในอดีตชาติเนี่ย พ่อแม่ก็ได้ทำสิ่งดีๆกับลูกมา แต่ถ้าเกิดว่าชาตินี้ลูกมา ทำไม่ดีกับพ่อแม่เนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะอดีตชาตินั้นเนี่ย เป็นการทำกรรมร่วมกันมาบางทีแบบ ลูกก็ทำให้ พ่อแม่ช้ำใจ อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้น ผู้กระทำกรรมดีก็ย่อมได้รับผลดีนะเกิดในตระกูลสูงนะมีสุขภาพที่แข็งแรงมีทรัพย์สินเงินทอง นะ ส่วนผู้ที่กระทำกรรมไม่ดีก็ เสวย กรรมที่ไม่ดีเกิดมาเป็นคนยากจนร่างกาย ไม่แข็งแรงอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้นขอให้เราได้มองเห็นถึงความน่ากลัวของกรรม นะเพราะนั้นการระลึกชาติเนี่ยมันย่อมแสดงถึง ความมีภพชาติที่เกิดขึ้น พระองค์ท่านทรง ตรัสว่า แม้แต่เด็กน้อยเนี่ยบางทีเขายังระลึกชาติได้ว่า เขานั้นเนี่ยในอดีตชาติเนี่ยเขาเคยเป็นทหารหาญคู่กับ พระมหากษัตริย์นักรบ นะซึ่งความเป็นเด็กเนี่ยเขาก็ไม่รู้หรอกว่า กษัตริย์นักรบอย่างสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยซึ่งเป็นกษัตริย์นักรบเนี่ยเขาไม่รู้ นะแต่ว่าด้วยความไร้เดียงสาของเขาเนี่ยเขาบอกเขาอดีตชาติเขาเคยเป็นนักรบของกษัตริย์ไทยอะไรต่างๆเพราะนั้น เมื่อภพชาติมันมีจริงการ ผลของกรรมมันมีจริงเนี่ยเราก็พึงที่จะ เกรงกลัวในผลของกรรมนะพยายามมุ่งมั่นที่จะ ทำแต่กรรมดีเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่จะมายับยั้งการส่งผลของกรรมได้เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ได้แล้วว่าชีวิตนี้มันน้อยนักชีวิตนี้มันสำคัญนักเนี่ยเราก็พึงอยู่ในความไม่ประมาท แล้วพระองค์ท่านก็กล่าวถึงเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรนะว่า เจ้ากรรมนายเวรนั้นเนี่ยในอดีตชาติเนี่ยมีจริงที่เราพึงจะได้ขอโทษหรือตอบแทนเจ้ากรรมนายเวรด้วยการทำบุญอุทิศส่วนกุศลต่างๆเหล่านี้เป็นต้น ซึ่งตัวองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองเนี่ยก็ทรงรับรองถึงชาติหน้าหรือชาติอนาคตนั้นมีอยู่จริง เพราะฉะนั้นชีวิต นี้ที่มีความสำคัญนักเนี่ย พระองค์ท่านยังบอกว่าเราพึงจะได้ใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์ให้สมกับความสำคัญนะของชีวิตให้ยึดมั่นในความกตัญญูกตเวที นะ เมื่อชีวิตนี้มัน สำคัญเช่นนี้แล้วเนี่ยเราก็พึงที่จะเลือกว่าเราจะไปใน ภพภูมิ ที่ดีหรือไม่ดีภพภูมิที่สูงหรือต่ำเหล่านี้เป็นต้นนี่ก็จะเป็นเนื้อหาสาระที่ หลวงพี่ได้อ่านมาในหนังสือที่ชื่อว่าชีวิตนี้ สำคัญนักนะ เพราะนั้น อย่างเช่นกรณีที่บอกว่ากรรมมันนำไปเกิดเนี่ยนึกถึงความดีก็เป็นบุญกุศลนะก่อนจิตดับแล้วก็ไปสู่สุคติถ้าคิดถึงสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย นะมันก็ไปสู่ภพภูมิ ที่ไม่ดีนะก็อยู่ใน ถ้อยคำ นะของ หนังสือเล่มนี้ว่า กรรมอันนำไปเกิด หากนึกถึงความดีที่เป็นบุญเป็นกุศลในขณะก่อนจะดับจิตจิตก็จะไปสู่สุคติ นำกายไปสู่สุคติด้วย หากนึกถึงความไม่ดีที่เป็นบาปเป็นอกุศลที่กระทำมาในขณะ ก่อนจะดับจิตเนี่ยจิตก็จะไปสู่ทุคติ นำกายไปสู่ ทุคติด้วยนะ หรือการหมั่นท่องบนนะด้วยคำภาวนาว่าพุทโธนะก็จะเป็น แนวทางนำทางอย่างดีนะฝึกจิตให้คุ้นเคยกับสิ่งดีมีมงคล ความคุ้นเคยกับความรู้สึกอย่างใดอย่างหนึ่งคือมีความรู้สึกอย่างใดอย่างหนึ่งเสมอๆหรือบ่อยๆเนืองๆเช่นการท่องพุทโธไว้ในใจเสมอ นั่นก็คือความคุ้นเคยกับพุทโธความคุ้นเคยกับบุคคลใดที่เคยให้ความเมตตาอุปการะ ช่วยเหลือจะทำให้ใจนึกถึงบุคคลนั้นได้โดยอัตโนมัติเมื่อถึงคราวดับขันธ์ ความคุ้นเคยกับความรู้สึกอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นก็เช่นกันอบรมไว้ให้คุ้นเคยกับความรู้สึกใดเช่นคุ้นเคยกับ อารมณ์มีพุทโธหรือคุ้นเคยกับการท่องพุทโธเมื่อถึงเวลาดับขันใจก็จะไม่ไปยึดมั่นเกาะเกี่ยวกับอะไรอื่น แต่จะไปเกาะอยู่กับพุทโธที่เป็นยอดของสิริมงคลทั้งปวง นะนี่คือถ้อยคำที่พระองค์ได้ทรง พระนิพนธ์ไว้นะหรือในภพชาติปัจจุบันนะแสดงถึงความผูกพันในอดีตชาติว่า ผู้ที่มีใจผูกพันอยู่กับความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ทำทานการกุศลมามากในอดีตชาติก็จะรับรู้ได้จากปัจจุบันชาติ คือปัจจุบันชาติจะสมบูรณ์พูนสุขด้วยทรัพย์สินเงินทอง ผู้ที่มีใจผูกพันอยู่ด้วยการเอื้ออาทรดูแลรักษาให้ข้าวปลาอาหารยารักษาไข้และเงินทองเพื่อผู้เจ็บไข้ได้ป่วยมามากในอดีตชาติไม่เบียดเบียน ชีวิตร่างกายผู้อื่นสัตว์อื่นก็จะรู้ได้ในปัจจุบันชาติคือ สมบูรณ์แข็งแรงไม่เจ็บไข้ได้ป่วยมีพลานามัยดี อันนับว่าเป็นลาภอย่างยิ่งเหล่านี้เป็นต้น นะหรือแม้แต่ ในเรื่องราวของการระลึกชาตินะก็แสดง ถึงความมีภพชาติที่เด็กระลึกชาติได้นะ ก็มีถ้อยคำที่พระองค์ทรงนิพนธ์ไว้ว่าการระลึกชาติแสดงถึงความมีภพชาตินะ ที่น่าอัศจรรย์ก็คือเด็กชายเล็กๆบางคนเล่าว่าเคยเป็นทหารร่วมรบด้วยกันกับสมเด็จพระบูรพบรมกษัตริย์ธิราชเจ้าบางพระองค์ทั้งที่เขายังเป็นเด็กชายไร้เดียงสา เขายังไม่ทันจะรู้ว่าพระมหากษัตริย์ของเขาพระองค์นั้นทรงเป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่และเขาก็ยังบริสุทธิ์เกินกว่าจะคิดแต่งเรื่องราวขึ้นหลอกลวงเพื่อประโยชน์อย่างใด นี่คือสิ่งที่พระองค์ท่านพระนิพนธ์ไว้และท่านพระองค์ทรงตรัสว่าผู้มีปัญญาเนี่ยจะกลัวผลของกรรมมากเลยจะพยายามที่จะไม่ทำกรรมชั่วจะพยายามทำที่จะทำแต่กรรมดีนะว่าผู้มีปัญญากลัวกรรมยิ่งกว่ากลัวอะไรอื่นกลัวเพราะรู้ว่าเมื่อทำกรรมไม่ดีไว้แล้วก็ต้องได้รับผลไม่ดีและเมื่อถึงเวลาที่กรรมส่งผลไม่ดีมาถึงตัวแล้ว แม้ตั้งแต่เกิดมาในชาตินี้จะไม่เคยทำกรรมไม่ดีเช่นนั้นก็จะต้องได้รับผลไม่ดีนะคือกรรมเก่าที่เคยทำไม่ดีไว้เนี่ยมันก็จะมา ก่อให้เกิดผลใน ชาตินี้นะหรือการตั้งใจจริงที่จะขอโทษและตอบแทนต่อเจ้ากรรมนายเวรด้วยการอุทิศบุญกุศล นะเพราะนั้น เราชีวิตนี้มันน้อยนักสำคัญนักเนี่ยเราก็พึงที่จะใช้ให้เป็น ใช้เวลาที่มีเหลืออยู่นี้ให้เป็นประโยชน์อย่างดีที่สุดนะ ว่า ชีวิตนี้แม้น้อยนักแต่ก็เป็นความสำคัญนักสำคัญยิ่งกว่าชีวิตในอดีตและชีวิต ในอนาคต ที่ว่าชีวิตนี้ก็คือชีวิตในชาติปัจจุบันนี้สำคัญก็เพราะในชาตินี้ เราสามารถหนีกรรมไม่ดีที่ทำไว้ในอดีตได้และสามารถเตรียมสร้างชีวิตในอนาคตให้ดีเลิศเพียงใดก็ได้หรือตกต่ำเพียงใดก็ได้ชีวิตในอดีตล่วงเลยแล้วทำอะไรอีกไม่ได้ต่อไปแล้วชีวิตในอนาคตก็ยังไม่ถึงยังทำอะไรไม่ได้ เช่นนี้ จึงกล่าวได้ว่าชีวิตนี้สำคัญนักพึงใช้ประโยชน์นี้ให้เป็นประโยชน์ให้สมกับความสำคัญของชีวิตนี้ ชีวิตนี้น้อยนักแต่มีความสำคัญนักด้วยเหมือนกัน นะหรือใน สุดท้ายแห่งปัจฉิมลิขิตของพระองค์ท่านนะในหน้า60นะที่ให้เลือกเอาว่าเราจะเกิดเป็นในที่ต่ำในที่สูง นะ ไปดีหรือว่าไปร้ายนะพระองค์ท่านสรุปว่าชีวิตนี้น้อยนักพึงใช้ชีวิตนี้อย่างผู้มีปัญญา ให้เห็นทางไปสู่ชีวิตข้างหน้าที่ยืนนานให้เป็นสุคติที่ไม่มีกาลเวลาขอบเขตไม่ได้โดยยึดหลักสำคัญ คือความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา ต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ให้มั่นคงอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกเถิด ชีวิตนี้น้อยนัก แต่ ชีวิตนี้สำคัญนัก เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อเป็นทางแยกจะไปสูงไปต่ำจะไปดีไปร้าย เลือกได้ในชีวิตนี้เท่านั้น พึงสำนึกข้อนี้ให้จงดีแล้วจงเลือกเถิด เลือกให้ดีเถิด นี่คือ ถ้อยคำที่พระองค์ท่านได้สรุปในพระธรรมนิพนธ์เล่มนี้ว่าเราจะไปดีหรือไปร้ายไปสูงหรือไปต่ำ เราคงต้องเลือกเอง ชีวิตนี้น้อยนักสำคัญนัก ย่อมประจักษ์แน่แท้เป็นหนักหนา กรรมดีกรรมชั่วที่ทำแต่ก่อนมาย่อมมาสนองได้ใน บัดดล ผลของกรรมแน่นอนเป็นที่ยิ่งไม่มีข้อยกเว้นทุกสิ่งทุกแห่งหนไม่ว่าคนยากดี มีจน เหลือทุกทน กรรมนั้น ซับซ้อนซ่อนกลอย่างมากมาย การได้พบชาติในชาตินี้ ชาติก่อนนั้น เป็นที่ ทำกรรมเหลือหลาย มนุษย์อาจเกิดเป็นเทวดาอยู่มากมายหรือเทวดาก็อาจมา กับกายเกิดเป็นมนุษย์เช่นเดียวกัน นึกถึงความดีเป็นบุญกุศล ก่อนจิตจะดับลงเป็นหนักหนา หากคิดถึงความดีที่มีมาย่อมไปสู่สุคติอย่างแน่นอน หากคิดถึงกรรมไม่ดีนั่นที่เคยทำไว้แต่หนหลัง ก็อาจไปสู่ทุคติเช่นนี้พัน เพราะฉะนั้นขอให้มุ่งมั่นทำความดี ฝึกจิตให้คุ้นเคยคำมงคลเช่นพุทโธในบัดดลเช่นนั้นนี่ คำพุทโธจับนำพาสิ่งดีๆให้มากด เป็นสิริมงคลนี้อย่างแน่นอน ภพชาติในปัจจุบัน นั้น เป็นอยู่แสดงให้เห็นถึงความผูกพันในอดีตชาติเช่นนี้นั่น ผู้กระทำกรรมดี ชาติก่อนพันย่อมเสวยผล กรรมดีนั้น อย่างแน่นอน เช่นเกิดในตระกูลสูง ร่ำรวยยิ่ง มีร่างกายแข็งแรงทุกสิ่งทุกแห่งหน ฉะนั้นผู้มีปัญญาย่อมเกรงกลัวกรรมในบัดดลที่จะทำตนให้เป็นผู้ที่ดีงาม เมื่อรู้ว่าชีวิตนี้ช่างน้อยนัก พึงไม่ประมาททำความดีเช่นนี้นั่น อุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเช่นนี้พันหรือบรรพบุรุษนั้นย่อมงดงาม พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าชาติหน้านั้นมีแน่ ขอให้ทำแต่สิ่งที่เป็นบุญกุศล ชีวิตนี้สำคัญนักในบัดดลพึงใช้ประโยชน์ให้สมกับเวลา ยึดมั่นในกรรมดีที่ดียิ่งมีความกตัญญูกตเวทีในทุกสิ่งทุกแห่งหน เลือกเอาเถิด ในชาตินี้ในบัดดลว่าจะไปเกิดในภพหน้าที่สูง หรือต่ำทราม หรือเป็นชาติที่ดีหรือชาติร้าย ตามจิตที่มุ่งหมายปรารถนา กรรมดีในชาตินี้จะส่งผล อย่างแน่นาขอให้เรารู้ว่าชีวิตนี้ ปัจจุบันนี้สำคัญจริง ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟังการสรุปในพระธรรมนิพนธ์ในเรื่องชีวิตนี้สำคัญนักของสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร ขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใด ขอจงสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเรา เทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่แพะเมืองผีอย่างนี้ให้ได้รับในบุญกุศลนี้ เจริญพร